สวัสดีครับ ผ่านมาเป็นอาทิตย์กว่าๆได้แล้วนะครับ หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงมากๆสำหรับกรุงเทพมหานครนะครับ ก็คือเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา ยังไงผมขอแสดงความเสียใจต่อความสูญเสียของทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ Channel Saranay จะมาแชร์ข้อมูลทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ของผู้เช่าคอนโดนะครับ หลังได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวว่าตามกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องเช่าทรัพย์ใครมีหน้าที่ต้องซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นในคอนโดบ้างไปดูกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆสัญญาเช่าคอนโดมันอาจมีการกำหนดแตกต่างจากกฎหมายได้ในบางเรื่อง และอยากให้คนดูเริ่มเอาสัญญาที่ลงนามไว้มาเตรียมไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะขอเริ่มปูพื้นฐานกฎหมายเกี่ยวกับการเช่าทรัพย์ก่อนมาเริ่มกันที่กฎหมายนะครับ กฎหมายที่ผมจะพูดถึงมันคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยเรื่องเช่าทรัพย์ ส่วนคำว่าผู้ให้เช่าที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันหมายถึงเจ้าของคอนโด ส่วนผู้เช่าก็คือผู้เช่าที่ขอเช่าห้องคอนโดแล้วก็ไปอาศัยอยู่ แต่เดี๋ยวผมจะเรียกแต่ละฝ่ายย่อๆเริ่มจากภาวะที่ไม่ใช่ภาวะแผ่นดินไหวก่อนนะครับ ก็คือภาวะทั่วๆไป ประมวลแพ่งกำหนดไว้เป็นหลักทั่วไปเลยครับว่าคนที่มีกรรมสิทธิ์ในคอนโดจะต้องรับภาระความเสียหายที่เกิดขึ้น สมมุติว่าผู้ให้เช่าเซ็นสัญญากับผู้เช่าแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีการส่งมอบคอนโดให้กับผู้เช่าคำว่าส่งมอบก็อย่างเช่น ให้คีย์การ์ดมีการให้กุญแจ เปิดน้ำเปิดไฟให้ผู้เช่าได้ใช้แล้วก็ผู้เช่าได้เข้ามาอยู่แล้วแบบนี้ถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไรพวกนี้นะครับก็ยังจะเรียกว่ายังไม่ได้ส่งมอบห้องเช่าให้กับผู้เช่าเนาะแล้วมันเกิดความเสียหายในระหว่างช่วงเวลานี้ครับต้องบอกว่าผู้ให้เช่ารับภาระในความเสียหายนี้ไปทั้งหมดแต่ว่าผู้ให้เช่าก็สามารถไปหาสาเหตุได้ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นในห้องมันเกิดมาจากไหนเช่นอาจจะเป็นข้างห้องที่เขาเอาตะปูค้อนมาเคาะแล้วมันได้รับผลกระทบมายังกำแพงห้องของผู้ให้เช่าแบบนี้ก็สามารถไปเจรจากับข้างห้องหรือว่าถ้าหนักก็คือต้องฟ้องข้างห้องเพื่อเรียกค่าเสียหายในการซ่อมกำแพงอะไรอย่างนี้นะครับถัดมาในกรณีที่2นะครับเป็นกรณีที่ยังไม่ได้เกิดแผ่นดินไหวนะครับแต่ว่าเป็นกรณีที่ผู้ให้เช่าเซ็นสัญญากับผู้เช่าแล้วก็ส่งมอบห้องเช่าแล้วเรียบร้อยผู้เช่าเข้ามาอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วกรณีแบบนี้ต้องบอกว่าประมวลกฎหมายแพ่งว่าด้วยเช่าทรัพย์ในมาตรา 547 กำหนดว่าผู้ให้เช่าจะต้องจ่ายค่าซ่อมแซมทั้งหมดเว้นแต่เป็นการซ่อมแซมเล็กน้อยอะไรคือการซ่อมแซมเล็กน้อยครับการซ่อมแซมเล็กน้อยมันคือการซ่อมแซมจุกจิกเล็กๆอย่างเช่นอันนี้ต้องยอมรับว่าตัวอย่างที่ผมจะยกเนี่ยนักกฎหมายรวมถึงผู้พิพากษาหรือว่าเวลาทนายความเขาไปให้ความรู้เนี่ยเขาจะยกกันเสมอพูดง่ายๆคือคนเห็นตรงกันหมดมันคือการซ่อมหลอดไฟทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟขาดหรือว่าหลอดไฟตกมาแตกมันจะเป็นหน้าที่ของผู้เช่านะครับผู้ให้เช่าไม่ต้องมาซ่อมตรงนี้แต่อะไรคือการซ่อมแซมใหญ่อันนี้ต้องบอกว่ามันกว้างมากๆเนาะในทางปฏิบัติเขาก็จะแก้ปัญหาด้วยการว่ากำหนดไว้ในสัญญาเลยว่าอะไรที่เรียกว่าซ่อมแซมใหญ่อะไรที่เรียกว่าซ่อมแซมเล็กบ้างซึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดไปที่ผมแปะลิงก์ตรงนี้ครับผมจะมาเอาสัญญาที่ผมเซ็นและใช้จริงอยู่ในทุกวันนี้มาแชร์กันว่าเราจะต้องอ่านสัญญาอะไรยังไงกันบ้างนะครับแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าการซ่อมแซมใหญ่ทุกกรณีผู้ให้เช่าจะต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะครับประมวลกฎหมายแพ่งว่าด้วยเช่าทรัพย์ยังมีกำหนดไว้ด้วยว่าผู้เช่าคนที่อยู่ในห้องเช่าเนี่ยจะต้องใช้ทรัพย์สินตามปกติวิสัยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคุณไปเอาทรัพย์สินเขาไปใช้อะไรที่มันผิดปกติไป ผมยกตัวอย่างจากเคสจริงๆที่เคยเจอกันมานะครับก็คือผู้เช่าอะครับเขาดันเอากำแพงมาแขวนที่ปาเป้าอย่างเงี้ยกำแพงปกติวิสัยคนเราคือเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะครับมันมีไว้เพื่อกั้นเพื่อความปลอดภัยเพื่อการเก็บเสียงเพื่อความเป็นส่วนตัวแต่ว่าผู้เช่ารายนี้ดันเอาที่ปาเป้ามาแขวนไว้อะครับก็คือตอกตะปูแล้วก็แขวนไว้แล้วก็ปาเป้ากับเพื่อนๆจนไอ้ลูกดอกมันไปโดนกำแพงจนเป็นรูอะครับเป็นรูปูนหลุดบ้างอะไรเนี้ยหลายจุดแบบเยอะมากซึ่งการซ่อมกำแพงในลักษณะเนี้ยผมมองว่ามันเรียกว่าซ่อมแซมใหญ่แล้วล่ะเพราะว่าแผลมันเยอะมากเนาะกลายเป็นว่าผู้เช่าก็ต้องรับผิดชอบครับเพราะว่ากำแพงมันไม่ได้มีไว้ใช้ทำแบบนี้ครับเพราะงั้นผู้เช่ารายนั้นก็ต้องรับผิดชอบในการซ่อมกำแพงที่เกิดจากแผลการปาลูกดอกนั่นเองนะครับมาถึงภาวะแผ่นดินไหวกันบ้างครับภาวะแผ่นดินไหวไม่ใช่ภาวะปกติในทางกฎหมายจะเรียกว่าเป็นเหตุสุดวิสัยด้วยซ้ำเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับไม่สามารถมีใครที่บอกได้เลยว่าจะเกิดแผ่นดินไหวได้แม่นยำ 100% เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าจนสามารถหลีกเลี่ยงไม่ให้คอนโดของเรารับความเสียหายได้มันไม่มีทางเกิดแบบนั้นยิ่งในประเทศไทยนะครับที่เรายังไม่สามารถได้รับ SMS เตือนเลยอย่างทุกวันนี้ผมยังไม่ได้รับ SMS เตือนเลยนะครับเพราะงั้นตามกฎหมายไทยแผ่นดินไหวเป็นเหตุสุดวิสัยตามกฎหมายไทย 1,000,000% นะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละกรณีอย่างกรณีที่1ครับคือเจ้าของคอนโดในฐานะผู้ให้เช่าเซ็นสัญญากับผู้เช่าแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งมอบให้ผู้เช่าแบบนี้ถ้าเกิดแผ่นดินไหวจนกำแพงในห้องร้าวเสียหายก็ต้องตรงไปตรงมาครับคือผู้ให้เช่าในฐานะเจ้าของก็ต้องรับภาระในการซ่อมแซมนะครับจะไปโทษข้างห้องหรือไปโทษนิติคอนโดอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเหตุมันเกิดจากสุดวิสัยเนาะมันคือแผ่นดินไหวเราในฐานะเจ้าของก็ต้องรับผิดชอบค่าซ่อมไปส่วนกรณีที่2เกิดการเช่าแล้วก็คือผู้ให้เช่าเซ็นสัญญากับผู้เช่าแล้วก็ส่งมอบห้องเช่าให้ผู้เช่าเรียบร้อยแล้วผู้เช่าอยู่อาศัยใช้ไฟใช้น้ำแล้วดันเกิดแผ่นดินไหวกำแพงร้าวอย่างนี้นะครับกรณีแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าผู้ให้เช่าจะต้องรับผิดชอบค่าซ่อมแซมทุกกรณีนะครับมันจะต้องมาดูกันว่ากรณีไหนที่เรียกว่าซ่อมแซมใหญ่กรณีไหนที่เรียกว่าซ่อมแซมเล็กซ่อมแซมเล็กก็อย่างที่ผมบอกไปว่าทุกคนยอมรับว่าเรื่องหลอดไฟเป็นการซ่อมแซมเล็กเช่นเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วหลอดไฟตกมาแตกแบบนี้ผู้เช่ายังต้องจ่ายอยู่นะครับในการซ่อมแซมหลอดไฟอันนั้นแต่กรณีกำแพงร้าวเนี่ยนักกฎหมายหลายๆคนมีความเห็นตรงกันนะครับว่ากำแพงคือการซ่อมแซมใหญ่เพราะฉะนั้นณเบื้องต้นนะครับยังไม่มีแนวคำพิพากษาอะไรผมยังเห็นว่าพอกำแพงมันร้าวแล้วเนี่ยผู้ให้เช่าในฐานะที่เป็นเจ้าของห้องเช่าอันนั้นนะครับจะต้องรับผิดชอบซ่อมแซมไปทีนี้ก่อนไปดูอีกคลิปที่ผมจะแปะท้ายคลิปนี้นะครับคงมีคนสงสัยกันบ้างครับว่าแล้วนิติคอนโดสามารถรับผิดชอบค่าซ่อมแซมในห้องเช่าได้ไหมก็ต้องบอกเบื้องต้นนะครับว่าเขาไม่รับผิดชอบนะครับเขาจะรับผิดชอบเฉพาะส่วนกลางแต่ทีนี้เพิ่งตกใจไปคือนิติคอนโดบางแห่งครับอย่างของผมเองเนี่ยครับเขามีการทำประกันภัยไว้ที่ชื่อ All Risk Insurance ของเจ้าเจ้าหนึ่งเป็นเจ้าดังแหละแต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อนะครับประกันภัยเนี้ยนิติเป็นคนทำก็จริงแต่ว่าเงื่อนไขในกรมธรรม์นะครับมันรับผิดชอบกรณีแผ่นดินไหวครอบคลุมมาถึงห้องของเจ้าของร่วมด้วยเพราะงั้นเจ้าของร่วม ก็ได้อานิสงส์ไป แต่เขาจะจำกัดค่าเสียหายไว้ไม่เกิน 200,000 บาทต่อห้อง เพราะงั้นคนที่เป็นเจ้าของคอนโดในฐานะผู้ให้เช่าครับอย่าเพิ่งตกใจไปลองไปถามนิติก่อนว่ามีการทำประกันอะไรกันไว้หรือเปล่า แล้วก็ประกันตัวนั้นเนี่ยมันครอบคลุมแผ่นดินไหวไหม ถ้ามันขึ้นว่า all risk insurance ส่วนใหญ่อะมันครอบคลุมถึงแผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็ต้องดูต่อว่ามันครอบคลุมมาถึงห้องของเจ้าของร่วมหรือเปล่า ทีนี้ในกรณีเจ้าของกำลังผ่อนอยู่ผมเชื่อว่าธนาคารหลาย ๆ เจ้าจะบังคับให้คนผ่อนต้องทำประกันภัยอะไรทำนองนี้นะครับ ลองไปเช็คดูอาจจะไม่ได้ต้องรับผิดชอบค่าซ่อมคนเดียว แต่คนที่ผ่อนเสร็จแล้วต้องเช็คดีๆครับว่าเราได้ทำประกันภัยอะไรไว้ไหม ถ้าไม่ได้ทำไว้เลยก็ลองไปเช็คนิติก่อนเผื่อเขาทำประกันประเภท All Risk Insurance ที่มันครอบคลุมมาถึงห้องเรา เราก็จะโชคดีไปนะครับ ทีนี้ผมอยากชวนทุกคนมาลองอ่านสัญญาเช่าคอนโดที่เรามีในมือนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ให้เช่าหรือเป็นผู้เช่า ลองหยิบสัญญาตัวนี้มาอ่านกันดู เพราะว่าหลาย ๆ เรื่องมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายที่ผมเล่าข้างต้นนะครับ สนใจดูคลิปถัดไปได้เลยครับ ผมเอาสัญญาที่ผมลงนามไว้มาแชร์ให้ฟัง ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบนะครับ Channel Saranay ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียทุกประการครับ ขอบคุณมากครับ